สวัสดีครับ วันนี้พวกเรา
จะไปทาสีที่โรงเรียนสุขลักษณะ
ไปกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้มาถึงโรงเรียนสุรคณะแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทาสีในโรงเรียนกัน
ไปเลยครับ
ครับ เรามาทาสีสนามเพื่อน้องๆครับ แล้วก็คนในชุมชนครับ ส่งเสริมสุขภาพครับ ให้คนในชุมชนและน้องๆมีสุขภาพที่ดีครับ
ท้องฟ้ากว้างไกลเธอว่าไหม
ไม่รู้ฉันกลัวเมฆก้อนใหญ่
ท้องทะเลก็ดูสดใส
ไม่รู้ฉันกลัวคลื่นลูกใหญ่
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอ คว้าดวงดาวที่อยู่บนนั้น
ไม่มีทางมือฉันสั่นไป
ข้ามกำแพงที่กันเอาไว้
ไม่มีทางขาฉันสั่นไป
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรองเท้าของเธอจะทำให้โลกได้รู้จักเธอ
ตอนนี้เราก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับดู ก็เป็นลู่วิ่งของสนาม ก็หวังว่าทุกคนในโรงเรียนน้องๆในโรงเรียนแล้วก็ทุกคนในชุมชนจะได้ใช้กันนะครับ
แค่ส่งมือให้ฉันวิ่งไปด้วยกันไม่ต้องกลัวให้ฉันวิ่งไปกับเธอเศษดินที่เปื้อนรอง